สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมพา ท่านผู้ชมนะครับมาเก็บเห็ดถ่านนะครับ นี่นะครับพอดีเมื่อเช้านะครับ มาเก็บไปแล้วนะครับสองตะกร้านะครับ ก็เป็นบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับฝั่งโน้นนะครับ ตรงนี้เป็นข้างลำน้ำชีนะครับ ลำน้ำชีที่ กั้นบุรีรัมย์กับสุรินทร์นะครับ นี่นะครับ เห็ดถ่านนะครับ นี่ ดอกยังไม่แก่นะครับ แบบนี้ ดอกก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ นี่ เยอะนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นแหล่งที่คนอื่นไม่ค่อยรู้นะครับ นี่เดี๋ยวจะดูดอกนี้นะครับ ว่าแก่หรือไม่แก่นะครับ นี่ถ้าเป็นแบบนี้ดอกเริ่มแก่แล้วนะครับ อันนี้ผมได้เห็ดเยอะแล้วนะครับ ดอกแบบนี้จะไม่เอานะครับ เดี๋ยวจะ ทำเชื้อให้ขึ้นในปีถัดไปนะครับ นี่ จะโผล่มาใต้ใบไม้นะครับนี่ ดอกนี้ก็ น่าจะยังไม่แก่นะครับ นี่ดอกยังสวยๆอยู่เลย นี่นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่า เยอะขนาดไหนนะครับ นี่ นี่ ฝั่งโน้นก็มีนะครับ นี่นะครับ มาฝั่งนี้ด้วย นี่ฝั่งโน้น ก็มาฝั่งนี้นะครับ เห็ดจะออกตาม โผล่ข้างล่างใบไม้นะครับ เมื่อเช้านะครับ มา เก็บไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็ สองตะกร้าใบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เต็มเลยนะครับเมื่อเช้า เห็ดนี้จะเอาไปลาบนะครับ เอาไปลาบผสมกับ เนื้อหมูนะครับ ใส่หนังหมูด้วยนะครับ เหมือนลาบทั่วไปนะครับ ก็ มีรสชาติค่อนข้างที่จะอร่อยนะครับ นี่ เดี๋ยวจะเก็บกองกองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าตัดขาเลยนะครับ ก็ไม่สะดวกนะครับ เพราะว่าถ่ายคนเดียวนะครับ อันนี้ก็พอได้อยู่นะครับ อู้ นี่ นี่ นี่นะครับที่ว่า โผล่มาใต้ใบไม้นะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูใบนี้ อันนี้น่าจะใช่หรือไม่อันนี้ ใช่นะครับนี่ถ้าเป็น ถ้าเป็นดอกแบบนี้นะครับนี่เอาไปจิ้มน้ำจิ้มนะครับ ทำเป็นลวกจิ้มนะครับอร่อยมากถ้าแบบนี้ ว่าดอกยังตุมๆอยู่นะครับ แต่ที่มาเก็บในวันนี้นะครับ ดอกก็ค่อนข้างที่จะบานนะครับแต่ยังไม่แก่นะครับ อืม เดี๋ยวเอามาวางกองกองไว้ก่อนนะครับ อุ้ย มีตรงนั้นอีก เดี๋ยวเอามากองรวมกันไว้ก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ไปสำรวจ สำรวจจุดอื่นนะครับก็มาเห็นจุดนี้ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ นี่ ดอกนี้ก็เหมือนจะแก่นะครับถ้าดอกแก่มากจะเอาทำเชื้อนะครับ เดี๋ยวโรยๆไว้ เผื่อว่าปีหน้าจะขึ้นใหม่นะครับ นี่จุดเดียวนะครับเนี่ยที่ ผมถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ มีอยู่ตรงนู้นอีกนะครับโอ้ยตรงนี้ก็ยังไม่เก็บนะครับ นี่ หนึ่งดอก สองดอก นู่นนี่อู้ ตรงนั้นดอกอย่างสวยเลยนะครับ อืม นี่นะครับดอกเล็กๆแบบนี้นี่ นี่ ต้องดูอีก นู่นตรงนู้นก็มีนะครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปลึกหน่อยนะครับตรงนั้น เพื่อนๆมองเห็นไหมครับ อืมตรงโน้น ถ่ายคนเดียวนะครับไม่ค่อยสะดวก โอ้ดอกใหญ่นะครับตรงนี้อู้ ตรงนี้อีก นี่ ก็น่าจะได้ เกือบเต็มตะกร้าแล้วนะครับ ตัวนั้นก็ มีคนนะครับตัวนั้น อืม เดี๋ยวไปรวมๆกันไว้ก่อนนะครับ นี่ยังเหลืออยู่นะครับเอาไปไม่หมด ไอเห็ดถ่านนี่ไม่ได้ขึ้นบ่อยนะครับปีหนึ่งจะขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสองครั้งนะครับ ในป่านี้นะครับแต่ป่าอื่นนี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนเห็ดพวกเห็ดตะไคร้นะครับถ้าเห็ด เห็ดตะไคร้จะขึ้นอยู่บ่อยอยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะไปหาอีกนะครับแต่ ถือโทรศัพท์ถ่ายด้วยนะครับไม่ค่อยสะดวกนะครับ คลิปนี้ก็ ถ่ายมาฝากเพื่อนๆนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ